อากาศสบายดีตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้บุญโยมีข่าวที่มาบอกพี่น้องเนาะคือตอนนี้อ่านะทางอ่านะบุญนำเนาะก็คือบ่าวบุญนำที่ติดตามเผ่าตองเหลืองหันเราได้ส่งข่าวมาบอกบุญโยว่าอ่านางติ๊กเนาะนางติ๊กได้เกิดลูกแล้วพี่น้องฉะนั้นบุญโยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปอ่าเข้าไปเบิ่งเนาะเข้าไปเบิ่งแล้วก็สิได้ไปอ่าจับภาพบรรยากาศหรือว่าถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้ติดตามรับเบิ่งรับชม อ่าตลอดเลยพี่น้องเนาะบุญยงสิไปเบิ่งแล้วก็พอดีบ่าวบุญนำเพิ่นโทรมาเมื่อกี้ว่าอาจารย์มาหาค่อยแด่เพราะว่าตอนนี้อันนางติ๊กได้เกิดลูกแล้วว่าซั่นเออแล้วค่อยก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดบ่เฮ็ดบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดว่าซั่นอ่าบุญยงก็เลยว่าเออเดี๋ยวค่อยสิไปหาว่าสิเนาะค่อยสิไปหาอ่าแล้วทางบ่าวบุญนำเพิ่นก็บอกบุญยงตื่มว่าให้เอาอันประเภทพวกอันเครื่องเนาะประเภทเครื่องนุ่งเครื่องหยังหั้นนะอ่าบุญยงกับบ่ซอดก็สิได้แต่งเครื่องแต่งของแล้วก็สิได้ออกไปพี่น้อง อ่าฉะนั้นก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งวิเนาะ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเนาะ อี พี ที่หนึ่งที่บุญโยจะได้นำพาทุกท่านทุกคนอ่าเดินทางไปพร้อมกันเนาะ บุญโยจะบันทึกวิดีโอตั้งแต่พี่แหละไชยบุรีเนาะ เดี๋ยวนี้บุญโยอยู่ห่างจากอ่านะบ่าวบุญนำอยู่ประมาณร้อยกิโลเมตรพี่น้องเนาะร้อยกิโลเมตรที่พวกเราจะเดินทางไปไปห้าเผ่าตองเรื่อง ฉะนั้นอ่าบรรยากาศที่เป็นจะไดหรือเป็นอะไรให้พี่น้องติดตามตั้งแต่ อี พี นี้เนาะเป็น อี พี ที่หนึ่งอ่าติดตามต่อไปพี่น้องเนาะบุญโยจะบันทึกแล้วก็ค่อยอัพลงให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเด้อส่วนว่าวิดีโอนั้นบางทีก็อาจจะมีการตัดต่อแดเนาะมีการตัดต่อใส่เรื่องราวอย่างต่างๆเข้าไปใส่เอฟเฟกต์เข้าไปอ่าแต่ว่าวิดีโอที่บุญโยถ่ายส่วนหลายเนาะบุญโยจะถ่ายแล้วก็เอาอัพลงเลยโดยที่บ่ได้บ่ได้ตัดต่อเนาะส่วนหลายที่ที่บุญโยเฮ็ดแต่ว่าบุญโยก็สิพยายามตัดต่อให้เรื่องมันกระทัดรัดสั้นเข้าไปอีกอ่าแต่ว่าบุญโยก็ค่อยๆเอาเอาเนื้อหาที่สำคัญเนาะแล้วก็ฟังเข้าใจเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะคือวันนี้อ่าเป็นมื้อวันที่สองเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสามเนาะวันที่สองเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสามคือบุญโยก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนาะพี่น้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็ได้ยินข่าวจากอันน่ะบ่าวบุญนำก็คืออ่าพันธมิตรกับบุญนำเนาะเพิ่นเคยบุญโยเคยไปร่วมอันอันเผ่าตองเรื่องนำเพิ่นหั้นอ่าฉะนั้นบุญโยก็สิได้เดินทางไปหาเพิ่นเนาะเดินทางไปหาเพิ่นแล้วก็อาจจะได้เอาเครื่องของแด่เนาะแล้วก็อ่าบางอย่างเนาะเป็นต้นก็เริ่มต้นๆก็เป็นเครื่องนุ่งอะไรพี่น้องเป็นเครื่องนุ่งผ้าห่มผ้าบิ่งเป็นผ้าออมผ้าหยังเนาะบุญโยสิได้เอาไปห้าบุญนำนี่เครื่องที่อ่าบุญโยมีก็มีอยู่นี้พี่น้องอืมเด้คือตอนนี้เนาะเครื่องพวกนี้เป็นเครื่องที่บุญโยรับจากอ่าหลายๆคนเป็นเครื่องบริจาคเนาะเป็นเครื่องบริจาคอ่าเด้บ่แล้วเครื่องที่พวกเฮามีก็สิดีใจเนาะบุญโยก็รู้สึกสิดีใจแม่นอันน่ะตัวนี้นี่แหละอ่าตัวเครื่องนุ่งที่เป็นเครื่องเด็กน้อยนี่เด็กน้อยน้อยอีหลีเด้พี่น้องเด้เป็นผ้าออมผ้าหยังเอ้ยรู้สึกดีใจเด้นี่นี่นี่บุญโยรู้สึกดีใจหาย อ่าสิได้เอาเครื่องตัวนี้ไปให้อันเด็กโอ้เป็นผู้หญิงผู้ชายยังบ่ฮู้เลยบุญยูก็ดี เอาพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อวิดีโอนี้เด้อบุญยูจะถ่ายสั้นๆอ่าประมาณห้านาทีเนาะห้านาทีฮะพี่น้องได้อ่าติดตามรับเบิ่งรับชมเด้อ โอ้ อืม นี่โอ้ดีใจให้บุญยูนะมีเครื่องตัวนี้ไว้นี้ อ่าบุญยูได้สะสมโอ้มีแต่เครื่องงามๆเลยนี่ เออบ่คงเป็นผู้หญิงผู้ชายอีก นี่แหละนี่แหละบุซ่อนกำลังแต่งกินอยู่เดี๋ยวบุซ่อนแต่งกินแล้วพวกเราก็สิเดินทางออกไปฉะนั้น อี พี หนึ่งเนาะตัวนี้เป็น อี พี หนึ่งผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่อง YouTube Bounyoo Channel กับช่องอ่าแฟนเพจบันทึกเอ้ยยังก็แฟนเพจอ่าบ่าว Bounyoo Channel ฮะนะอ่า Bounyoo Channel หรือบ่าว Bounyoo Channel เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องติดตามไว้เด้อติดตามไว้แล้วบุญยูจะคอยอัปเดตเรื่องราวอ่าการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่ง เนาะการเดินทางแล้วก็วิถีชีวิตเรื่องต่างๆอ่าบุซ่อนก็อาบน้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ อ่าขอบใจเนาะทางช่องช่องทางเลยเนาะช่องช่องทางคือบุญยูอธิบายให้พี่น้องฟังอย่างนี้เนาะบุญยูมีอ่าเพจหลักๆคือเพจบันทึกการเดินทางเนาะเพจหลักที่บุญยูสร้างขึ้นมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนเนาะตอนนี้แล้วก็บุญยูก็ตั้งใจสร้าง อ่าเพจ อีกเพจหนึ่งขึ้นมาเนาะเป็นเพจที่บุญยูกำลังดำเนินการอยู่คือ บ่าว Bounyoo Channel เนาะบ่าว Bounyoo Channel เป็นช่องทางที่สองและก็ช่องทางที่สามเป็นอ่าช่องทาง YouTube ช่องทาง YouTube ก็มีชื่อเดียวกันพี่น้องชื่อบ่าว Bounyoo Channel คือกันบ่าวบุญยูจะเป็นภาษาไทยแล้วก็ Channel จะเป็นภาษาอังกฤษฉะนั้นผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องช่องทางสามช่องทางเนาะสามช่องทางที่บุญยูแนะนำไปคือหนึ่งบันทึกการเดินทางช่องแล้วก็แผ่นเพจใหม่อ่าบ่าว Bounyoo Channel แล้วก็ YouTube บ่าว Bounyoo Channel เนาะฉะนั้นติดตามไว้พวกเขาโอ้รู้สึกตื่นเต้นอะไรพี่น้องนั่นคือบุญนำบอกบุญยูว่าให้เก็บเครื่องเองไปได้เนาะเป็น ยาต้มแต่ว่ายาต้มนี่บุญยู บ่แน่ใจว่าทางคุณเขาจะห้าใดบ่เนาะถ้าห้าใดก็ห้าเพราะว่าเขาล่ามดงบ่หรือว่าจะเป็นอันเขาจะต้มกันอยู่แม่นอันกลางข้องแม่งหั่นนะเนาะต้มเฉพาะให้ผู้หญิงที่เกิดลูกใหม่แล้วมีนมเอ้ยมีอันน้ำนมออกมานะ อ่า อ่าเป็นจังได๋พี่น้องหลังจากที่ได้ฟังได้เว้านี่เข้าใจบ่เนาะถ้าบ่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกเด้อคอมเมนต์ถามบุญโยก็ได้บุญโยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เว้าไวเนาะเว้าไวให้พี่น้องได้เข้าใจกับทัดหัดไล่ขึ้นเนาะ อ่ะ thank you พี่น้องเนาะสำหรับอ่าคลิปวิดีโอนี้ก็บุญโยกับซีข้ออันนั้นเพียงเท่านั้นเนาะอ่าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแฟนเพจบ้าวบุญโย Channel ก็ อ่า กดติดตามไว้เติมเนาะกดติดตามไว้เดี๋ยวบุญโยอัพอัพลงให้เนาะอัพลงมาเบิ่ง อ่าสำหรับผู้ใดที่มาเบิ่ง YouTube เนาะบุญโยก็จะถ่ายอ่ายาวประมาณแปดนาทีหรือสิบห้านาทีว่ากันไปพี่น้องเนาะ เด้อ นี่ตอนเช้าๆเลยตอนนี้ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆเดี๋ยว Bounyoo จะได้เกี่ยมเครื่องเนาะที่จริงถ้าไปนี่เอารถคันเอารถสามล้อไปได้นะโอ้คักเลยเอารถสามล้อไปจะได้เอาเครื่องไปบริจาคพร้อมเนาะถ้าเอาไปได้แต่ว่ามันไกลโพดพี่น้องตั้งว่าพูดไกลบ่ไกลอืมไกลหลายพวกเราสิได้เอารถจักรเนี่ยไปก่อนเนาะเอารถจักรคันนี้เดี๋ยวพวกเราสิเดินทางโดยรถจักรคันนี้นี่เนาะเดินทางโดยรถจักรคันนี้บ่ซ้อนกับอยู่นายเกียมพร้อมแล้วแหละเอาขอบใจเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามช่อง YouTube Bounyoo Channel อ่าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจครับพวกเขาเด้เดี๋ยวพวกเขาจะอ่าไปห้าเผาตองเรื่องแล้วก็จะได้เอาอ่านำใจเนาะนำใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแหละ Bounyoo เป็นคนหนึ่งที่อ่าพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญส่งต่อให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเนาะที่มีจิตใจใส่ศรัทธาหรือว่ามีใจอยากทำบุญเฮ็ดบุญกับคนที่บ่มีโอกาสเนาะเป็นคนที่อ่าเป็นกลุ่มคนเลยพี่น้องบ่แม่นคนธรรมดาเด้เนาะเป็นกลุ่มคนฉะนั้นฝากติดตามไว้เนาะเออโอเคบ่ซ้อนพร้อมแล้วบ่
ทำแล้วกำลังห่อเครื่อง
เออบ่ซ้อนห้องเครื่องแล้วเอาเครื่องไปไล่ได้เลยบ่เนี่ย
เอาเสียงยาวเลย
จังซี่เฮาอันเอาเครื่องไปฝากอนุสิทธิ์ได้บ่
เอาฟ้าเนี่ย
เอาเครื่องอันนุ่งของทื่อมั้ยหั่นน่ะ
เอาฟ้าเนี่ย
ฝากแล้วเขาไปลงอันอันน้ำทรงน้ำพูนเขาก็ไปเอา
อะไร
ฝากเครื่องได้ที่มันก็ฝากไป
อะไร
เบิ่งเนาะเบิ่งตัวจริงเนาะอืมเอาพี่น้องเนาะขอบใจเด้อเดี๋ยวผมกับบุษอนกับสิเหาะเครื่องแล้วก็เดินทางไปอันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเนาะขอบใจขอบใจ